สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านครับแกนนำขอคืนไม่ได้ขอทานปักหลักรอนายกรัฐมนตรีเพื่อขอเงินคืนชราภาพครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับผู้ประกันตนนะครับเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศด้านนอกอาคารรัฐสภาฝั่งจันทรามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานนำโดยนายแพทย์บรูนแกนนำขอคืนไม่ได้ขอทานพร้อมด้วยนายประวัติรองเดชชาวบ้านจังหวัดสงขลากำลังทำกิจวัตรประจำวันในช่วงเช้าล้างหน้าแปรงฟันและอาบน้ำเมื่อผู้สื่อข่าวเข้าไปสอบถามนายแพทย์บูรระบุว่าพวกตนได้มาปักหลักกางเต็นท์นอนค้างคืนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วเพื่อมารอพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหมโดยมาเรียกร้องให้นายกใช้อำนาจออกพรก.เยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยเฉพาะมาตรา สามสิบสาม เป็นต้นครับนายแพทย์บูรได้กล่าวว่าเราเคยไปคุยกับสำนักงานประกันสังคมรวมถึงเจ้ากระทรวงที่ดูแลเรื่องนี้มาหลายครั้งแต่ไม่มีความคืบหน้าใดๆจึงตัดสินใจจากนี้ถ้านายกไปไหนเราไปด้วยล่าสุดทราบว่านายกจะไปจังหวัดภูเก็ตเราก็จะตามไปตามจนกว่าท่านจะออกพรก.ให้เราขนาดโครงการคนละครึ่งใช้งบประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนายกยังทำได้นี่เรามาเรียกร้องขอเงินคืนของเราแท้ๆนี่เรามาขอสิ่งที่ไม่เกินอำนาจนายกรัฐมนตรีเลยเพื่อเยียวยาผลกระทบให้ผู้ที่ตกงานช่วงโควิด สองพันสิบเก้า ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้หากยังไม่มีความคืบหน้าใดๆอีกผมจะอารยะขัดขืนโดยการไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยแล้วเดินจากหน้าทำเนียบมายังรัฐสภาอีกครั้งนายแพทย์บูรกล่าวครับอย่างไรก็ดีก็ขอเป็นกำลังใจให้นายแพทย์บูรนะครับให้ประสบความสำเร็จในครั้งนี้และผู้ประกันตนทุกท่านจะได้ใช้เงินกันครับและสุดท้ายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ